เรามาถึงช่วงของ ข่าวกีฬาที่กำลังฮอตๆกันอยู่อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกแรกนะครับว่า
ครับ
มันอาจจะมีการ เงียบเชียบ
อืม อืม
ตอนนี้คุยกันอยู่ว่า อะไรที่กำลังจะจัดแถลงข่าวเนี่ย งด
ครับ
มหกรรมกีฬาอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยงด
ใช่
มาไอ้กีฬาที่ไม่ใช่มหกรรมกีฬาก็เริ่มที่จะงด
อืม
ฟุตบอลบางที่ ปิดสนามเล่น
อืม
บางที่งด
ครับถ้าเป็นรายการอย่างเป็นทางการก็น่าจะงดหมดเลยนะ
ใช่
เออ
ก็อย่างกรณีของ ตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยกัลโช่เซเรียอาเนี่ยแน่นอนละ
อืม
เลื่อนเลย
ครับ
เพราะว่าหนักมากอิตาลีนี่หนักมากนะครับ
ใช่ นะฮะ
อังกฤษยังไม่มีมาตรการใดๆแต่อยู่ภายใต้การ จับตามองและก็เฝ้าระวัง
อืม
นะครับของรัฐบาลเลยนะรัฐบาลอังกฤษ
อืมอืม อืม
ซึ่งพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษแล้วก็บริษัทพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการที่จะ
อืม ครับ
ออกมาตรการอะไรก็แล้วแต่ในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
นะครับก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางรายการของเราเนี่ยจับตากันมาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย
อืม
นั่นก็คือโอลิมปิก 2020
ครับหลัง
โอลิมปิก 2020 ก็เกิดจาก พอโควิดเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ยังไม่พุ่งเท่าไหร่ไอเรือสำราญเนี่ยยังไม่มีตอนนั้นนะถ้าย้อนกลับไปนะไอเรือสำราญเดี๋ยวดูชื่อดิ
ครับ <laughs> เออเออเออ เออ
Love Boat เนี่ย ไม่ใช่หรอกDiamond Princess
ครับ
ก่อนที่จะเกิดกรณีของ Diamond Princess เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยยังถือว่านู่นเนี่ยอยู่ระดับ1ระดับ2อยู่เลยนะยังไม่มีอะไรมากมาย
อืม อืม ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยมีอะไรทีนี้
น่าวิตกกังวลเท่าไหร่
โอลิมปิกเนี่ยก็คือจะเอาเคสมากในการที่จะพูดถึงเพราะว่าญี่ปุ่นยังไม่มาดีดตัวขึ้นมาถึงระดับอย่างที่เราเจอ
ครับ
ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องต่อมาก็คือ พอมันเกิดกรณีของ Diamond Princess
อืม
เรือสำราญที่มีเจอผู้ป่วยตั้ง700กว่าคนเนี่ยนะ
<laughs> แจ็คพอต
ก็ผลปรากฏว่าแจ็คพอตออกมาเงี้ยก็ผลปรากฏว่าเอาจริงๆนะเนี่ย
อ่า
ญี่ปุ่นก็ยังไม่เกิด topic ในการที่จะเลื่อนหรือยกเลิกโอลิมปิก 2020 เลย
อืม
ยังเลย
อืม
จนกระทั่ง การ ควบคุมการแพร่กระจายในญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
โป๊ะแตกขึ้นมา
อ่า
อยู่ดีๆญี่ปุ่นก็ดันตัวเองขึ้นมาในระดับที่เป็นน้องๆไชน่า อยู่อันดับ2ของโลกซะดื้อๆอย่างนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ครับ
ทำให้เกิดเริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไม่เยอะ
อืม อืม
topic เนี่ยมันเกี่ยวกับอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เราพูดเนี่ยคือวงการกีฬาล้วนๆเลยนะ
อืม ครับ
topic เนี่ยมันไปอยู่ที่จีนมากกว่า
อ่าถูก
เนื่องจากจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาหลายรายการมากที่เป็นระดับนานาชาติ
ใช่ ใช่
เราก็เอามานั่งคุยกันว่าไอ้นั่นก็เลื่อนไอ้นี่ก็เลื่อนไปแล้วนะไอ้นี่เลื่อนไปนู่นไอ้นู่นเลื่อนไปนี่ไอ้นี่
อ่า อ่า ครับ
มวยไปจอร์แดนใช่ไหม
อ่าใช่
มวยไปจอร์แดนไอ้นี่ไปฟิลิปปินส์
ครับ
ฟิลิปปินส์ไม่รับใครเลยแต่ดันรับกีฬานี้ไปจัด
<laughs> เออเออเออ
กีฬาคนพิการฟิลิปปินส์ก็ไม่เอาแต่ดันเอากีฬานี้ไปจัด
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไอ้เรือใบที่จะต้องแข่งให้เลื่อนไปอิตาลีไปไปมามาอิตาลีแจ็คพอตตุ้ม
ครับ เออ <laughs> เออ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 
อะไรเงี้ยก็คุยกันสนุกสนาน
ครับ
จนกระทั่ง IOC member ระดับ senior ท่านหนึ่งออกมากล่าว
อืม อืม
ว่าโอลิมปิก 2020 ที่โตเกียวเนี่ย
ครับ
น่าเป็นห่วง
อืม
เป็นการออกมาให้ข่าวโดย IOC member ระดับ senior เลยนะ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีการพูดถึงโอลิมปิก 2020 ที่โตเกียว
อืม
เพราะโตเกียวมาราธอน
อืม
ที่กำลังจะมีเท่านั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเกิดการเป็นห่วงขึ้นมา
อืม
พอ IOC member ท่านนี้ออกมากล่าวถึงโอลิมปิกโตเกียว 2020 ว่าน่าเป็นห่วงปุ๊บ
ครับ
เขาก็เริ่มที่จะจับตามองโตเกียว 2020 แล้วว่า
อืม
มันจะเป็นยังไง เพราะญี่ปุ่นก็ดีดตัวขึ้นเรื่อยๆทุกวันเหมือนกัน
อืมฮึ
อาจจะไม่ได้วูบวาบหวือหวาวิบวับวิบวับนะครับเหมือนเกาหลีอิตาลีอิหร่าน
เออ <laughs> วิบวับนี่คืออะไร
โอ้โหคุณตกเทรนจริงๆ
เออเออเอออ่ะ
ไม่รู้จักวิบวับเหรอ ผมต้องวิบวับวิบวับไง
เออ
ไม่ไหวไม่ทันสมัยเนี่ย และนี่รู้จักพักก่อนยัง
พักก่อนอะไรอีกอะ
แม่บอกให้พักก่อนอะ
โอ้ย
เดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวไปเปิดให้ฟัง
โอ้โห
ก็ ทีนี้
ครับ
มันก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
อ่ะ
จนกระทั่งแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอัตราการเจริญเติบโตของโควิดเนี่ย
อืม
พูดเหมือนเด็กเลยนะ
โอ้โห
อัตราการเจริญเติบโตของโควิดไประดับ
การเจริญเติบโต มันคือเอาง่ายๆมันก้าวกระโดดอ่ะ
เอางี้ มันไม่ก้าวกระโดดดิมันก้าวกระโดดทีแรกทีเดียว
อ่า
แล้วก็มันก็ยังมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อ๋อคือก็ยังเพิ่มขึ้นทีเพิ่มขึ้นเออ
ก็เอาเนี้ยญี่ปุ่นนะ total นะ
ครับ
total case นะ
ครับ
331 คน
ครับ
นะครับ ตอนนั้นน่ะมันไปรวมกับ Diamond Princess อีก706 คนไง
อืม
ตอนนี้แยกแล้ว Diamond Princess ก็ต่างหากแล้วเหมือนเป็นรัฐอิสระนครวาติกันไปเลย
อืมอืม
นะไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย มันมีเป็นของตัวเอง 331 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ไม่มี new case นะครับ
อ่า
ณวันนี้นะไม่มี new case แล้วก็มี total death อยู่ที่
ครับ
6 นะครับ
อืม
มี active case ตอนนี้เลยนะครับ 282 คนนะครับ
อืม อืม
รักษาหายจาก 331 รักษาหาย 43 เอง
หูน้อยนะ
น้องที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่ฟุกุโอกะ
อ่า อ่า
ก็อย่างที่ผมบอกคุณอะ
อ่า
ลำพังไข้หวัดใหญ่ยังลำบากเลยพี่บอล ไม่ต้องมาพูดถึงโควิดหรอก
เออเออเออ
คนที่นี่เขามี โฟกเวย์หรือว่าชีวิตเนี่ย
อืม
วิธีการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่น
อืม
อย่างที่ผมบอกเขาไม่เหมือนประเทศอื่นเขายังไงไม่รู้เขาอะโอเคอะเวลาเจอภัยพิบัติเจอไอ้นู่นนี่เขาแบบ
แต่ อืม
โอ้โหสบาย
อืมอืม
จะภูเขาไฟระเบิดฉันก็อยู่สบาย
อืมอืม
พายุเข้าสึนามิน้ำท่วม
อืม
ฉันมีมาตรการการสูญเสียของผู้คนก็ต่ำ
อืม
การปฏิบัติตัวต่อภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่
อืม
ระเบียบวินัยเป๊ะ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 แต่พอเรื่องเจ็บป่วยเนี่ย
ครับ
น้องเขาบอกว่าไงปะ
อืม
ไข้หวัดใหญ่ยังลำบากเลย
แต่จริงๆแล้วถ้าคำนึงถึงการใช้ชีวิตประจำวันนะเอาเฉพาะในตัวเมืองก่อนนะไม่เอาชานเมืองนะ ในญี่ปุ่นเนี่ยเอาเฉพาะเมืองหลวงก่อนก็ได้ คือการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อการติดโรคระบาดอย่างเงี้ยง่ายเพราะอะไร เพราะว่าอย่างเขาโดยสารเนี่ยคนจำนวนมากโดยสารทางรถไฟกันแล้วก็ใช้เป็นหลัก แล้วบนรถไฟพี่คิดว่ามันมีกี่คน <laughs> ถูกไหม
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนั้น
เออ
ญี่ปุ่นมีแนวปฏิบัติ ของตัวเองที่แบบเวลาป้องกันเนี่ยป้องกันก็คือ
เออ
100%
อืมอืมใช่
และมีระเบียบวินัย
ครับ
สมมุติว่าขอความร่วมมือเนี่ยเขาให้ความร่วมมือเขาจะไม่ไปกินหมูกระทะไม่ไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เขาไม่ไป
อ่า นี่ล่าสุด
คนญี่ปุ่นมันชัดเจน
นี่ล่าสุดนี่ ร้านหมูกระทะคนยังเต็มอยู่เลย
ปิดวันหนึ่งปิ
ปิดเหรอปิดแล้วเหรอ
ดเขาประกาศเลยว่าเขาปิดวันหนึ่ง
ปิดเมื่อไหร่
ก็ปิดวันหนึ่งหลังจากเขา น้องผีน้อยไปนั่งกินเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็ปิดแล้วก็ทำความสะอาดยกใหญ่เลยนะ
เออ อืม
ฆ่าเชื้อเดตตอศาสตร์
ว่ะ โอ้โหแล้วคนแล้วไม่คิดถึงคนไปกินวันต่อมาบ้าง
ก็ไม่มีเชื้อแล้วไงแต่ก็กินหมูผสมเดตตอกัน
<laughs> เอาเหรอ
ล้อเล่นเขาก็เปิดของเขาได้เขามีวิธีของเขาเขาไปอาจจะมีที่ปรึกษาอะไรของเขา
เออ เออ เออเออเออ
ทีนี้ ต่อมามันก็มีข่าวว่าตอนนี้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีดตัวขึ้นไประดับ3ตั้งนานแล้วไง
ครับ อืม
มันก็เริ่มน่าเป็นห่วง
ครับ
รัฐมนตรีโอลิมปิกของญี่ปุ่นก็มาพูดในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันแต่
เมื่อวานเนาะ
ก็ยังยันอยู
อ่ะ
่
คือ
ว่า เอาอยู่
อ่าคืออาจจะบอกว่าถ้า
นะครับ
ถ้ามันต้องเลื่อนจริงๆก็ต้องจะจัดภายในปีนี้แหละ
เออ เออ
จะไม่เลื่อน คือไม่ใช่จะไม่ยกเลิกแต่ถ้าจะเลื่อนก็อาจจะเลื่อนแล้วก็ปลายปีก็อาจจะจัด
ก็ลงทุนไปตั้ง300,000 ล้านนะ
ครับแต่
ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนสูงที่สุดในโอลิมปิกที่ผ่านมา
แต่ทางวันนี้ก็มีข่าวออกมาวันนี้ก็มีข่าวออกมาว่า
คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับ
ครับ อ่า
IOC Member ชาวไทยก็บอกว่ากรรมการบริหารของ
ครับ
IOC หรือ
อืม
คณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะครับก็ออกมาแถลงการ
ครับผม เออ
ว่ายังเดินหน้าจัดโอลิมปิกโตเกียว 2020 ตามเดิมนะ
ยังไม่เลื่อน
ส่วนการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
-19 มีมาตรการรองรับไว้เรียบร้อยพร้อมยินดีปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลก
เออเอาสิอ่า
ในขณะที่นักกีฬาทุกท่าน
อ่า
เตรียมตัวให้พร้อม
ตามปกติ
ตามปกติเลยนะครับความคืบหน้าใดๆก็จะแจ้งให้เป็นทราบเป็นระยะระยะนะจ๊ะ
<laughs> เอาดิเอาดิ ครับ
ต่อมานะ
มาเอาไงล่ะ
ก็ง่ายๆก็ยังบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเอาอยู่
ครับ อืมและผมก็มั่นใจว่าเอาอยู่
ญี่ปุ่นเอาอยู่ ก็ผมก็ไม่เคยเถียงนะ
เออ
เวลามีคนมาพูดอย่างเงี้ยผมก็บอกผมก็ไม่ได้เคยเถียงว่าญี่ปุ่นเอาไม่อยู่
อืม ครับ
ผมว่าญี่ปุ่นนะเอาอยู่
ใช่
แต่ทีเนี้ยสำหรับอย่างเคสที่คุณนั่งขำอยู่เมื่อกี้
อ่า
ผมบอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเขาบอกว่า ประชาชนทุกท่านนะครับขอความร่วมมือกรุณาปฏิบัติตัวตามนี้นี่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 
อ่าอ่า อ่า
คนญี่ปุ่นก็ เป๊ะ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 
ใช่จะทำตามหมด
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
วินาทีนั้นพอโอลิมปิกเริ่มนะ
อืม
มันมีโมร็อกโกมีอะไรเข้าไป
<laughs>
ไอ้นี้ไม่น่ากลัวไอ้นี่ไม่น่ากลัวไอ้นี่ไม่น่ากลัว มีนักกีฬาไทยเข้าไป
เออเออ
ขอความร่วมมือนะครับปฏิบัติตัวตามนี้นะครับ
แล้วทำไมพี่ต้องเอานักกีฬาไทยอ่ะเอาชาติอื่นสิอย่าเอาสมมุติเป็นคนไทยสิ
กินหมูกระทะอยู่เลย
เอาคนอื่น <laughs> เอาชาติอื่น
ร้อยพ่อพันแม่เข้าไปที่ญี่ปุ่น
อ่าเอาพูดไปกลางๆไว้อย่าที่
ร้อยพ่อพันแม่เข้าไปที่ญี่ปุ่น
อ่า
มี อย่าบอกว่าขอความร่วมมือไอ้ขอความร่วมมือแหละคำแนะนำ
ครับ ครับ อ่า
มาพร้อมเลย
เออ
มีศีลทั้งหมด227ข้อเลยนะปัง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 
มันต้องมีคนแหกบ้างแหละ
นี่ก็เดินไปถึง ผมไม่ใช่พระสงฆ์อะ ผมขอเหมือนแบบ
เนนได้ไหม
ขอเหมือนเณรได้ไหมขอ 10ข้อพอ
เออ เออ <laughs> ขอเป็นเนนได้ไหม
10ข้อ อีกคนหนึ่งมาผมประมาณแบบ
เออเออ
ผมก็เป็นคนดีนะ
อืม
อยู่ในร่องในรอยนะ
ครับ
ถือแค่5ข้อได้ไหม
ขอข้อยกเว้นหน่อย
เนี่ย แล้วมันก็ต้องมีอย่างเงี้ย
โหถ้าอย่างนั้นฟิกไป
อย่างเอาง่ายๆผมเคยใช้ชีวิตอยู่กับนักกีฬาอิหร่านเงี้ย
อืม อ่าอ่า
ผมก็บอกเขานะ
อืม
เฮ้ยยู เรื่องนี้ไม่ได้นะ
อืมอืม
เขาบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้นะ
ก็ อืม
คนหนึ่งก็บอกจริงป่ะบอล
อืมอืม
บอกจริงเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเราไม่ทำอย่างนี้กัน
อืม
เขาโอเคโอเคไอเข้าใจไม่เป็นไรแล้วเขาก็ทำตามนะ
อืม
ผิดกับอีกคนหนึ่ง
อืม
เฮ้ยยูในเมืองไทยอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
เราไม่ทำกัน เฮ้ยที่บ้านไอทำ
อืม
โอ้ยไอไม่แคร์หรอก
อืม
ไอก็จะทำมันก็ทำต่อ เงี้ยนึกออกไหมเราเคยสัมผัสกับคนพวกนี้มาไง
อ่าฮะ
อย่างนักกีฬา UAE
อ่า
เขาบอกว่าพอเขาเตะบอลเสร็จเนี่ย
ครับ
เขาเตะบอลเสร็จเนี่ย
อืม
เขาต้องการที่จะ freeze
อืมฮึ
เข้าใจปะ
อืม
ต้องการที่จะ freeze น้ำแข็งใส่น้ำ
อืม อ่า
แล้วก็ลงไปแช่เพื่อจะ
ครับ
หยุดการไหลเวียนของยูริก
อ่า
ที่จะทำให้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเขาก็จะลงไปแช่
อืมฮึ อืม
เขาบอกไม่มีปัญหา
อืม
เดี๋ยวไอสั่งน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ใส่อ่างในห้องพักนักกีฬาให้
อืม อืม
อะไรเงี้ยอีกคนนึงมันกระโดดลงไปไหนวะไอ้ถังแช่น้ำดื่ม ของนักกีฬาลงไปเลย เนี่ยก็คือ แล้วผมก็กำลังมานึกภาพเดียวกันว่า
อืมอืม
แล้วในโอลิมปิกเนี่ย เราจะควบคุมอย่างนี้ได้ไหมอะ
คือปัญหาผมมองว่ามันอยู่ตรงนี้พี่มันอยู่ตรงทางตอนเข้าและออกมากกว่า ผมว่าข้างในถ้าเข้าไปข้างในนั้นน่ะร้อยทั้งร้อยนะ ไม่มีใครอยากติดหรอกผมมองอันดับแรกนะ อันดับแรกเลยอ่ะคือร้อยทั้งร้อยไม่มีใครอยากติดแต่ เข้าไปกับออกเนี่ยสำคัญพี่เข้าใจปะ
อืม
ไอ้เข้ากับออกเนี่ยสำคัญมากเข้าไม่เป็นไม่เป็นไรแต่กลับออกมาเนี่ยเป็นหรือเปล่า
เนี่ยเอางี้นะ ถ้าเหมือนกรณีเกาหลีเลย
อืม
ถ้าคุณเข้าไปเนี่ย
อืม
คุณเข้าไปแล้วคุณผ่านการตรวจเข้าไปว่าคุณไม่มีโควิดเนี่ย
อ่า อ่า
คุณได้เข้าแน่
ครับ
คุณได้ไปทำกิจกรรมโอลิมปิกนู่นนี่นั่นแม่ครบหมดทุกอย่าง
อ่า อืมฮึ
ตอนออก
อืม
เช็คเลย
ใช่
ผลปรากฏว่าคุณเป็นโควิด
อ่า
คุณได้ออกแน่ ไม่กักไว้ด้วยนะ บอกแล้ว
เออเออ
ในระบบกับนอกระบบ
อ่าอ่าอ่า
หรือเขาอาจจะไปตั้งมีงบประมาณสักงบหนึ่งแล้วก็ไปตั้ง
อืมอืม อืม
ศูนย์อะไรสักศูนย์หนึ่งขึ้นมาศูนย์หนึ่งแล้วก็
อืม อืม
เอาไว้ดูแลตรงนี้มันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น
อืม ใช่
มันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยชอบทำอะไรที่เหนือจินตนาการกำลังจะ search เรื่องนี้ให้ดู
เหนือจินตนาการเลยแต่ผมก็มองว่า ถ้าสมมุติว่ายังจัดนะแล้วสถานการณ์ณ จนถึงวันที่จัดเนี่ย มันยังไม่ทุเลาลงถูกไหม
ครับ
แล้วมันยังทรงตัวคือเรียกว่าทรงตัวดีกว่าคือถ้ามันมีแนวโน้มที่มันแย่ขึ้นเนี่ยผมว่าไม่ได้จัดแน่แต่ถ้าสมมติมันทรงตัวการที่มันทรงตัวเนี่ยผมมองว่า
ครับ ครับ
มันก็ต้อง ทาง IOC หรือว่าทางโอลิมปิกเนี่ยก็จะต้องส่งเหมือนประมาณว่า ความมั่นใจให้กับพวกสตาฟนักกีฬาแต่ละประเทศแล้วก็เอาจริงๆนะคือถ้าสมมุติว่านักกีฬาแต่ละประเภทถ้าไม่มั่นใจจริงก็ไม่ต้องไปดีกว่า
ครับ เออ
ถูกไหมถูกไหม
ถูก
อันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงเลย
แต่ทีเนี้ย
อย่างจีนเนี่ยอย่างถ้าสมมติว่าจัดจริงๆเนี่ยนักกีฬาจากจีนอย่างที่พี่บอลบอกว่าส่วนมากเนี่ยนักกีฬาที่เป็นตัว top หรือตัวความหวังจริงๆเขาไม่ได้ฝึกซ้อมที่จีนนะเขาฝึกซ้อมที่ต่างประเทศ
อืม อืม
ถูกไหมพวกเนี้ยโอเคเขาเดินทางเข้าไปแข่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นนักกีฬาที่มาจากจีนจริงๆล่ะถ้าจะเข้าไปอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่ฝึกซ้อมที่จีนอย่างเงี้ยล่ะ
เนี่ ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอเคไม่มีปัญหาหรอกจัดก็จัดแต่ว่า
อืม ครับ
อย่างกรณีปานามาไม่มาไทยเงี้ย
อ่า
แล้วเขาจะไปญี่ปุ่นไหม
อ่า
เนี่ยหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรถ้าไม่จัดอย่างนี้เราก็มีโอกาสได้เหรียญนะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นชาติอีกชาติหนึ่งที่เขามีอะไรที่เหนือความคาดหมายเราเยอะ
เออ
<laughs> เมื่อวานมันมีอยู่เรื่องนึงเนี่ย
อ่า
เล่าให้คุณเสริมฟังเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ครับ
เพจคุณประภาสชนสลานนท์เนี่ยเขาแชร์ออกมา
อืม ครับ
แชร์จากเพจ WA-Japan นะ
อืม
เขานำมาว่าผู้กล้าไม่จำเป็นต้องมีดาบเป็นเรื่องราวของโรงแรมที่เสนอตัวขอกักโรคและผลที่ตามมาเคยได้ฟังไหม
อ๋ออ๋อ ครับ อ่า
มันมีปัญหาเยอะแยะมากๆอ่ะเกี่ยวกับไอ้ในเรื่องของโควิด -19 แล้วก็ชาวญี่ปุ่นที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ครับ อืม
เราจะรู้อยู่แล้วว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยไปติดโรคมาจาก
อืม
จีนเพราะคนญี่ปุ่นไปเที่ยวจีนไปติดโรคมาจากจีนแล้วก็เดินทางกลับมา
อืม อืม
ในขณะที่ทุกคนแบบ โอ้โหลำบากมากเลยอ่ะ คนที่ติดเนี่ยเขาก็เข้าเขตกักกันไปเลยใช่ไหม
อืม อืม
แล้วไม่มีคนอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มเหมือนผีน้อยเรานี่เนี่ย
ครับ <chuckles>
ก็คือเขาเนี่ย
เออ
จะต้องไปอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ต้องกลับมาเช็คอะไรเงี้ยซึ่งมันลำบากไง
อ่า อ่า
ลำบาก
อืม
ก็ผลปรากฏว่าโรงแรมแห่งหนึ่งครับ
อืม
ก็คือ โรงแรมโห คาซึอุระ โฮเทล มิคาซุกิ
อืม
ที่จังหวัดชิบะ
ครับผม
ซึ่งชิบะจะอยู่ติดกับโตเกียว
อ่า
ก็เสนอตัวนะครับให้ชาวญี่ปุ่น190
อืม
คนเข้ามาพัก
อืม
รอตรวจสอบเชื้อที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ
อืม
คือโรงแรมยื่นมือไปบอกทางการเลยว่า
อืม
เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้190 คนเนี่ย
อืม
ให้มาพักที่โรงแรมนี้เลย
อืมเอาโรงแรมผมเป็น center เลย
เอาโรงแรมผมเนี่ยก็เป็นเขตกักกันอะ
อืม เออเอาไปเลย
เอาไปเลยเอาเป็นเขตกักกัน
เออ เออ
และ ปฏิเสธ
อืม
ลูกค้า
อืมที่จะมาเข้าพัก
ที่จะมาเข้าพักทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ว่าตอนนี้โรงแรม
อืม
รับ ผู้ที่
ติดเชื้ออย่างเดียว
ยังไม่ได้ติดเชื้อ
อ่า
ที่อยู่ในเครือข่ายเฝ้าระวังเนี่ยเข้าคาดว่า
อ่าอ่า คาดว่าอืมเออ
ติดไม่ติดไม่รู้ถ้าไม่ติดเดี๋ยวปล่อยกลับบ้าน
อ่า อ่า
นะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดติดก็อยู่ก่อนแล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้เข้าไปสู่โรงพยาบาล
อ่า อ่า
เพื่อทำการรักษา
ครับ
ไอ้ตัวก้ำกึ่งเนี่ยมันอยู่ที่โรงแรมหมดเลย
อืม อืม
ลูกค้าที่จะมาจองไม่ให้จอง
เออ
ไม่ให้จองเพราะว่าเขาเห็นว่าคน190คนเนี่ย
อืม
ถ้า มาแล้วมันจะต้องกลับไปบ้านบางทีมันไกลอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม คนบางคนก็กลับอ่ะ
อืม
กลับไปแล้วมันกลับมาตรวจง่ายเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ใกล้ๆแต่คนที่อยู่ไกลมันลำบาก
อืม อ่า อ่า
โรงแรมบอกมาอยู่ที่นี่เลย
อืม
ผ่านไป1 เดือนครับการตรวจเชื้อกักตัวสิ้นสุดลง
ครับ อืม
นะโรงแรมก็ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อครั้งใหญ่
อือฮึ อืม
เปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่1 มีนาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เหมือนใกล้ๆตอน Diamond Princess นั่นแหละ
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนตอนนั้นโควิดกำลังบูมระบาด
ถูกต้องถูกต้อง
นึกออกไหม มันยังมีคนญี่ปุ่นที่มันอยู่ในจีนเนี่ยเยอะ
ใช่
แล้วก็กลับไปที่ญี่ปุ่น
กำลังกลับเข้ามา
กลับเข้ามาตรวจเจอมั่งไม่เจอมั่ง
อ่า แล้ว ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผู้ติดเชื้อของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
อยู่ ในจังหวะเฝ้าระวัง ทวีคูณก้าวกระโดดเลยใช่ครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็โรงแรมเองก็ทำใจไว้แล้วว่าลูกค้าน่าจะหาย
อืม อืม
ผลปรากฏว่ายอดจองจากคนในจังหวัดชิบะเนี่ย
อืม
มากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับ
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณโรงแรม
อืม อืม
แล้วก็จะช่วยสนับสนุนก็คือ จองกลับมานอน
อืมอืม
เพื่อเป็นการสนับสนุนเขามองเขามองเห็นนะ
อืม
เขาก็มองเห็นอยู่แล้วว่าโรงแรมเนี่ยมันน่าจะแบบ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโรงแรมน่าจะลำบาก
อ่าใช่เพราะว่า
เพราะว่าโรงแรมให้ผู้ที่
อ่า ถึง
ถูกกักกันเนี่ย
ถูกต้อง
มาอยู่
ถึงแม้ว่าเอาตรงๆถึงแม้ว่า จะทำความสะอาด ฆ่าเชื้อทุกอย่างหมดแล้วแต่ความลึกๆของคนนะ
ครับ
ลึกๆของคนก็ยังมีทัศนคติที่ไม่ดีอยู่ถูกไหมเอาอันนี้เอาพูดตรงๆแต่คนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่คนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่
คนญี่ปุ่นมันเป็นอะไรแปลกๆอ่ะ
<laughs> อันนี้ดีอันนี้แปลกดี
อันนี้มุมดี
มุมดี
มุมแปลกๆที่ผมทำใจไม่ได้มันก็มี ก็ที่เนี่ยผมก็เลยบอกว่าโอลิมปิกโตเกียวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ไม่มีปัญหา
เออเออเออ ครับ
แต่อย่างที่บอกไงผมไม่เคยไม่ไว้ใจญี่ปุ่นนะผมไว้ใจญี่ปุ่นเสมอมา
อืม เออ ใช่
ในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติตน
อืม
การควบคุมการดูแล
อืม
แต่ผมไว้ใจเฉพาะคนญี่ปุ่นนะเว้ยผมไม่ไว้ใจชาติอื่น
ชาติไหนบ้าง
อย่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
ร้อยพ่อพันแม่มันกำลังจะตรงไปสู่โตเกียว
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่ทีเนี้ยนี่แหละ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ IOC ไม่เคยพูดถึงไง
อืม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 
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
อืม
เขาก็อาจจะพูดได้ว่า นักกีฬาเนี่ย
อืม
มันต้องอยู่ในภายใต้การควบคุมของ ทีมสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
อันนั้นก็ใช่
อ่า
ไม่มีปัญหา
อืม
ผมก็มองไปถึงอีกปัญหาหลายๆอย่างอย่างเช่นสมมุติมันจัดขึ้นมา
อืม อืม
จากสมมุติกลมๆ150ชาติ
ครับ
ที่จะต้องเข้าร่วมทุกๆครั้ง
อ่า
สมมุตินะสมมุติตัวเลขขึ้นมาถ้ามันเหลือสัก70ชาติ80ชาติอะ
อ่า อืมอืมอืม
เม็ดเงินมันจะหายไปขนาดไหน
ก็เยอะอยู่นะ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้จัดเลยถูกไหม
อ่าถูกต้องถูกต้อง
โอเค ข้อต่อมา กองเชียร์จะตามไปเชียร์ไหมอ่ะ
ก็ลดน้อยลงแหละผมมองว่านะน่าจะลดน้อยลงกว่าสถานการณ์ปกติเยอะมาก ถูกไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้ทาง
เยอะเลยแหละเยอะเลยแหละ
มนตรีโอลิมปิกของญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าอ่า อืม
มนตรีโอลิมปิกของญี่ปุ่นที่เป็นพวกกลุ่มแกนนำของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
อืม
กับ IOC member ทั้งหลายเนี่ย
อืม
คงจะต้องคุยกันหนักถึง ข้อดีข้อเสีย
อืม อืมผลกระทบด้วย
นะครับแล้วก็ความเสี่ยง
อ่า ครับ
ในการ จัด ตามช่วงเวลาเดิม
อืม
กับ ถ้าเลื่อนไปตอนไหน
อืม ก็
แล้วผลมันจะเป็นยังไง
ก็มันมีกรกฎาใช่ไหมมันมีกรกฎาตอนนี้เนี่ยเดือนมีนาถูกไหมก็ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะทุเลาลงไหม ก็ตอบไม่ได้อีกมันมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นไหมก็ตอบไม่ได้อีกณวันนี้ยังตอบอะไรไม่ได้
ทีนี้ถ้าเกิดเลื่อน
เออเออเออ
นะ ก็ข่าวแรกเลยคือเลื่อนไปปลายปี
ครับ
ไอ้เลื่อนไปปลายปีแล้วมันจะไปชนระเนระนาดกับอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาผมไม่สนใจ
อ่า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 
ผมไม่สนใจมันจะไปชนระเนระนาดกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ
อ่า อ่า
แต่
อืม
ถามว่า ถ้าเลื่อนไปปลายปีเนี่ยหมายความว่าคุณเอาตัวตั้งว่าโควิดน่าจะจบภายในรอบ6 เดือนนี้ใช่ไหม
เออ
เนี่ยมันคือปัญหา
อ่าอ่า อ่า
หนึ่งปีมันมีไตรมาสสมมุติเราว่าตีว่ามกราถึงมีนาเนี่ยเป็นไตรมาสแรก3 เดือน
อืมอืม อืม
เราเชื่อว่าโควิดน่าจะจบภายใน6 เดือนก็ถัดไปอีก6 เดือนเป็น9 เดือน
อืมอืม
หมายความว่า3 เดือนหลังเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยไตรมาสสุดท้าย ของปีเนี่ย
อืม
ไม่มีโควิดแล้วเนี่ยก็คือจะจัด โอลิมปิกได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เพราะว่าการดันไปข้ามปีเนี่ยมันมีปัญหาต่อปฏิทินกีฬาทั่วโลกแน่นอน มันจะเคลื่อนกันหมดเลยนะคุณ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันจะเคลื่อนกันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ปลายปีละ
ครับ
แล้วก็เป็นการคาดหวังว่าโควิดน่าจะอยู่เพราะตอนนี้มีสัญญาณที่ดีจากอู่ฮั่นก็คืออู่ฮั่นเอาโควิดอยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
อู่ฮั่นเนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าเขาเอาโควิดอยู่แล้ว
พูดตรงๆคือตอนนี้ไม่มีแทบจะ ไม่ค่อยมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมีแต่ยอดรักษานะยอดรักษาอยู่
เพิ่มทุกวัน
ยังเพิ่มทุกวันอยู่เหรอ
วันละ ประมาณเฉลี่ยวันประมาณ 100เศษถึง150 อย่างวันนี้160เนี่ยที่จีนเนี่ยเพิ่ม
อืม อืม อืม
คุณจำไว้เถอะ volume ขยับตาม volume
อืม
ใช่ไหมครับ volume เนี่ยมันจะขยับตาม volume เสมอนะครับ
อืม
active case ของจีนมันอยู่ที่ 25,000 25,210 คน
ครับ อืม
active case หมายความว่ายังป่วยอยู่
อืม
25,210 คนณวันนี้นะ
อืม
ตาม Worldometer เนี่ยที่เขาให้ info ไว้เนี่ย แล้วก็ แต่คุณดูดิ
อืม
total case ตั้งแต่มีโควิดขึ้นมาเนี่ยมัน 80,430 คน
ครับ
แต่ว่า total ของ recover นะครับก็คือการรักษาหายเนี่ย
อืม อืม
มัน 52,000 นะ
อืม
เยอะนะคุณ
เยอะสิ
เยอะ เพราะฉะนั้นเขามี active case ของเขาอยู่ที่
ครับ
25,000 นะครับ เมื่อวานเนี่ยตายเพิ่มไป31 นะครับ แล้วก็เจอ new case อีก 160 นะครับ
อืม
วิกฤต ป่วยขั้นวิกฤต 5,900
อืมก็
มันก็สอดคล้องกับ New Death ไง ก็คือคนตายใหม่
อืม
เพราะว่ามันมีวิกฤตตั้ง 5,900 อย่าลืมว่า
อืมอืม
5,900 เนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
อืม
เคสกำลังฟูเลย
อืมอืม
ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่บางทีก็ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
มันก็มีวิกฤตอยู่ประมาณ 5,900 แต่อย่าลืมว่าเขารักษาหายไป 52,000 เลยนะ
ครับ
เยอะมาก
<laughs>
นะครับถือ
เออเออเออ
ว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็พอทีนี้อู่ฮั่นเองเนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าเขาเนี่ยเขาเอาโควิดอยู่แล้ว
อืม อืม
ทีเนี้ย สิ่งที่น่าห่วงคืออะไร คือรอยน้ำกระเพื่อมที่มันกระจายออกไปอยู่ตอนเนี้ย
อืม อืมอืม
อิตาลี
อืมนั่นแหละตัวเลย
เนี่ยกรณีอิตาลีอิหร่าน
ใช่ใช่
เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเชื่อว่าภายใน6 เดือนเนี้ย
ครับ
ทุกอย่างน่าจะจบ
อืมนะฮะ อ่ะ
ทุกอย่างน่าจะจบ
เดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องนี้ก็ยังต้องตามก่อนกันทุกวันจริงๆแหละ
ได้
นะฮะมันจะมีอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรา
จะไปกินหมูกระทะที่ไหนเดี๋ยวเราก็ต้องมาอัปเดตกัน
เบรกหน้าเราไปเปลี่ยน
ครับ
โหมดบ้าง <laughs>
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ครับผม